กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆทางตอนเหนือของประเทศ มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อพงษ์เขาเป็นคนขยันขันแข็งและมีจิตใจดี หาเลี้ยงชีพด้วยการปลูกพืชผักที่ดินผืนเล็กๆ ที่ครอบครัวของเขาเป็นเจ้าของ แม้จะมีรายได้น้อยนิด แต่พงษ์ก็มีความสุขในชีวิตที่เรียบง่ายและพอใจกับสิ่งที่มี วันหนึ่ง พงษ์ได้พบกับหญิงสาวที่มีเสน่ห์ชื่อสจี เธอมีรอยยิ้มที่สดใส ซึ่งสามารถสะกดหัวใจของทุกคนให้เคลิบเคลิ้มไปกับรอยยิ้มของเธอได้ ทั้งพงษ์และสจีก็พบว่าตัวเองมีความรู้สึกที่ตรงกัน และเมื่อเวลาผ่านไป ความรักของพวกเขาก็เบ่งบานราวกับดอกไม้หลากสีที่ประดับประดาไปทั่วรอบหมู่บ้าน อย่างไรก็ตาม ความรักของพวกเขาใช่ว่าจะราบรื่นและโรยด้วยกลีบกุหลาบ ทั้งสองต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือสถานะทางสังคมของพวกเขาที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ครอบครัวของพงษ์เป็นคนที่ยากจนและต้องดิ้นรนเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ ส่วนสจีมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยกว่าเป็นอย่างมาก แม้ว่าพวกเขาจะมีความสัมพันธ์กันอย่างแท้จริง แต่พ่อแม่ของสจีก็รู้สึกไม่สบายใจ ที่ต้องให้ลูกสาวไปยุ่งกับคนที่พวกเขาถือว่าไม่คู่ควร เนื่องจากสถานะทางการเงินของเขา ทางด้านพ่อแม่ของพงษ์ก็รู้สึกเจียมตัวและไม่คิดว่าลูกชายจะสามารถแต่งงานกับสจีได้ จึงไม่สนับสนุนพวกเขาทั้งสอง ส่งผลให้ความรักของพงษ์และสจีเผชิญความขัดแย้งครั้งใหญ่จากทั้งสองฝ่าย แต่ด้วยความรักของหนุ่มสาวทั้งสองที่ตั้งใจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จึงตัดสินใจพากันหนีออกจากบ้านไป ในคืนเดือนหงายคืนหนึ่ง พงษ์และสจีเก็บเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชิ้น และออกไปอยู่ในป่าแห่งหนึ่งซึ่งไกลจากหมู่บ้านของตน พวกเขาเลือกสถานที่อันเงียบสงบและห่างไกลจากผู้คนที่รู้จัก พงษ์และสจีสร้างกระท่อมที่เรียบง่ายจากไม้ไผ่และแฝกบริเวณใจกลางป่า เนื่องจากป่าที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้น มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ทำให้สามารถหาเก็บของป่าเพื่อการดำรงชีวิตได้อย่างไม่ยากนัก ประกอบกับการหาฟืนมาเผาถ่านขาย จึงทำให้มีรายได้เข้ามา ถึงไม่มาก แต่พวกเขาพอใจในสิ่งที่มีและพบความสุขในอิสรภาพที่ทั้งสองเพิ่งค้นพบ แทนที่คำพูดที่รุนแรงและสายตาที่ไม่เห็นด้วยที่พวกเขาทิ้งไว้เบื้องหลัง จากวันกลายเป็นเดือนและเป็นปี ความรักของพงษ์และสจีแข็งแกร่งขึ้น พวกเขาสร้างชีวิตร่วมกันโดยปราศจากอุปสรรคด้วยการตัดสินของสังคม ป่าแห่งนี้กลายเป็นสถานที่เปรียบเสมือนวิมานของพวกเขา ทำให้ในแต่ละวันที่ผ่านไปของทั้งสองมีความสุขอย่างแท้จริง พงษ์และสจีใช้ชีวิตในใจกลางป่าที่เต็มไปด้วยความรัก ความปรองดอง และความงดงามของธรรมชาติ พวกเขาพิสูจน์ว่าความรักที่แท้จริงอยู่เหนือบรรทัดฐานทางสังคมและความมั่งคั่งทางวัตถุ โดยพบกับความสุขที่ไม่มีใครสามารถตัดสินหรือเลือกปฏิบัติต่อพวกเขาได้ วันหนึ่ง ขณะที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าทอดเงายาวเหนือกระท่อมเล็กๆของพวกเขา สจีเข้าไปในป่าเพื่อเก็บของป่ามาทำอาหาร งูพิษตัวหนึ่งแอบซ่อนตัวอยู่ในหญ้าสูงโดยที่เธอไม่รู้ พร้อมที่จะโจมตีถ้าหากมีสิ่งยั่วยุเพียงเล็กน้อย ขณะที่สจีกำลังเก็บผักอยู่นั้นทำให้พุ่มไม้สั่นไหว งูพิษตัวนั้นจึงพุ่งเข้าใส่และฝังเขี้ยวของมันเข้าไปที่ข้อเท้าของเธอ สักครู่ ขณะที่เธอเดินโซเซไปข้างหลังและจับขาที่ถูกกัดไว้ ความเจ็บปวดเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของสจี พิษแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และเธอก็ทรุดตัวลงบนพื้นด้วยความเจ็บปวดทรมาน เสียงร้องของเธอดังก้องไปทั่วป่าอันเงียบสงบ ไปถึงหูของพงที่กำลังผ่าฟืนที่ข้างหลังกระท่อม และรอคอยการกลับมาของเธออย่างใจจดใจจ่อ ด้วยความรักและความห่วง พงจึงรีบวิ่งเข้าไปในป่าตามเสียงนั้น แล้วเขาก็พบกับภรรยาที่นอนอยู่กับพื้น ใบหน้าของเธอบ่งบอกถึงความเจ็บปวด พงตั้งสติและใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงนึกขึ้นได้ว่า มีว่านชนิดหนึ่งที่พ่อของเขาเคยบอกไว้ว่าใช้กำจัดพิษงูได้ ฉะนั้นเขาต้องหาว่านนั้นให้ได้อย่างรวดเร็วเพื่อช่วยผู้หญิงที่เขารัก เขารีบบอกภรรยาให้รอสักครู่แล้วก็รีบวิ่งเข้าไปในป่าทันที เขาเดินตระเวนอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะหาว่านให้ได้ก่อนมืด ความเหนื่อยล้าที่เขาตัดฟืนมาทั้งวันไม่สามารถเอาชนะความรักที่เขามีให้กับภรรยาได้ จึงเดินหน้าต่อไปอย่างรีบเร่งจนไปสะดุดกับต้นพืชต้นหนึ่ง และก็คือว่านแก้พิษงูนั่นเอง เขารีบเก็บใบว่านแล้วถือไว้ในมืออย่างระมัดระวัง แล้ววิ่งกลับไปที่สจีนอนอยู่และกำลังชัก เขารีบบดขยี้สมุนไพรด้วยนิ้วที่สั่นเทา และพอกลงบนบาดแผลของเธอที่ถูกงูกัด เพียงอึดใจหลังจากที่พอกว่านไว้ที่แผล อาการชักของเธอเริ่มทุเลาลง และสีหน้าซีดขาวของเธอกลับคืนมามีเลือดฝาดอีกครั้ง ไม่ช้าอาการของเธอก็หายเป็นปกติ เพียงแต่ยังไม่มีแรงที่จะเดินกลับกระท่อม พงจึงอุ้มเธอกลับไป เมื่อถึงกระท่อม ทั้งคู่ก็โอบกอดกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ความรักของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเมื่อเผชิญกับความทุกข์ยาก พงษ์และสจีต่างรู้สึกขอบคุณสำหรับสายสัมพันธ์ที่ยืนหยัดต่อการทดลองอันแสนโหดร้ายของชีวิต พวกเขาร่วมกันเผชิญกับความท้าทายหลายอย่าง โดยอาศัยความรักที่ยั่งยืน เพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของพวกเขา ทั้งคู่จึงใช้ชีวิตในแบบที่มีความสุขอย่างแท้จริง